อ่านะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูต้น เขาเรียกว่า มะกอกโอลีฟนะครับนี่ครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นป่าของเขานะครับเนี่ยก็จะปลูกต้น เป็นมะกอกโอลีฟไว้เต็มเลยเนี่ยครับ นี่ครับต้นมะกอกโอลีฟ นะครับเต็มเลยตามป่านะครับ เป็นป่านะครับเนี่ย นะครับ ต้นมะกอกโอลิฟ นะบ้านเราก็น่า ราคาน่าจะแพงน่าดูครับ ครับเต็มเลย นะครับจะแห้งๆนะ ครับ มันก็จะมีพวก บัวอะไรพวกนี้นะครับมากิน หญ้ากินอะไร นะครับเต็มเลย นี่นะครับ นี่ครับหลายต้นเลยครับเนี่ย ดูครับ นี่ครับต้นไม้ขึ้นได้ไงก็ไม่รู้นะครับก้อนหินเต็มเลย นะครับดูก้อนหินทั้งนั้น นะครับ ดินก็แห้งมากฝนแทบจะไม่มีกับบ้านนี้ แต่มันก็ยังอยู่ได้เนอะแสดงว่าต้นนี้ทนทนแรงใช้ได้เลย นะครับ นะครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ